สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าของ MOCOWIZ dot com นะครับ ซึ่งในวันนี้นั้นเราจะมาแนะนำสินค้านะครับ มารีวิวสินค้าเป็นสินค้าตู้เย็นเล็กนะครับ ตู้เย็นเล็กอ่า ซี บี รุ่น CB-D068 นะครับ เป็นตู้เย็นขนาด สิบสามจุดห้า ลิตรนะครับ สิบสามจุดห้า ลิตร ตู้เย็นตัวนี้จะมาในสีขาวนะครับ ไซส์จะขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามร้อยสิบห้าคูณสามร้อยสิบคูณห้าร้อยมิลลิเมตรนะฮะ อืมก็ประมาณใส่แคปหลังของรถหรือว่าใส่ด้านหลังของรถรถเก๋งได้พอดีฮะ มีหูหิ้วตัวนี้หิ้วสะดวกในการใช้งานนะครับ ขนาด สิบสามจุดห้า ลิตรนั้นสามารถก็ประมาณ ใส่โค้กประมาณใส่โค้กกระป๋องได้สักประมาณ ยี่สิบ กระป๋องนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ตู้เย็นตัวนี้จะสามารถทำความเย็นได้ เย็นสูงสุดที่ เย็นเย็นสุดๆเนี่ยที่ สิบห้า องศานะครับ ประมาณ สิบห้า องศา และก็สามารถทำความร้อนได้ด้วยนะครับ จะเป็นเป็นการสลับโหมดระหว่างการทำความเย็นและความร้อน ซึ่งสามารถทำความร้อนได้ที่สูงสุด หกสิบห้า องศาครับ ก็ประมาณอุ่นอาหารครับอุ่นอาหารได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะข้างในของตัวเครื่องจะมี ด้านหน้านะจะมีปุ่มล็อก ล็อกกับ Open นะครับ ล็อกมันจะเปิดไม่ได้ Open เปิด เราล็อกฝาเวลาหิ้วหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับ มันจะ ไม่ทำให้ฝาปิดฝาเปิดออกมาได้นะครับ พอกดปุ่มรูดขึ้นไปวิ่งไป Open แล้วก็ปึ๊บเปิดทำไม เปิดออกมานะครับ โอ้เดี๋ยวหล่นนะฮะหล่นหล่นหล่น นะฮะ ขนาด สิบสามจุดห้า ลิตรของตัว ดี ศูนย์หกแปด ตัวนี้นะครับ จะใส่โค้กได้ประมาณ ยี่สิบ กระป๋องนะครับ ยี่สิบ กระป๋อง นะครับเป็น ขวดประมาณ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับได้ ยี่สิบ กระป๋อง เฉพาะตัวของตู้เย็นเนี่ยจะหนักที่ ห้า กิโลกรัมนะครับ ห้า กิโลกรัม ตัวเครื่องจะ เนี่ยเดี๋ยว อธิบายทีละส่วนนะครับ มันจะมีตรงนี้เป็นชั้นตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นชั้นเวลาเราใส่ของ จุกจิกเล็กๆได้ครับ แต่นี่เราสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่าสามารถจุได้เต็มๆเนี่ยขนาดไหนนะ ทดสอบให้ดูว่าประมาณนี้ประมาณ น้ำอัดลมประมาณ ยี่สิบ กระป๋องนะฮะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย ตู้เย็นตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้ทั้งบนรถนะฮะบนรถยนต์ และก็ใช้ได้ทั้งในบ้านนะครับ เป็นเหมือนตู้เย็นบ้านตู้เย็นบนรถก็ได้นะครับ มันจะมีสองสายสองสองขั้วนะครับมาให้เรา อ่ะขั้วหนึ่งเนี่ยเป็นไฟ สิบสอง โวลต์เสียบบนรถครับ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งเนี่ยเป็นไฟ เอ ซี นะฮะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช้กับไฟบ้านธรรมดานี่นะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟรถ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสลับโหมดนะครับ จะใช้ปลั๊กไหน เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับใช้บนบนรถหรือบนบ้านก็ให้เลื่อนไป ยังตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าจะใช้บนรถเนี่ยก็เลื่อนไป ดี ซี ถ้าจะใช้บนบ้านหรือไฟบ้านทั่วไปเนี่ยก็เลื่อน เอ ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม hot กับ cool นะครับทำความเย็นทำความร้อนตรงกลางก็จะเป็น off ปิดนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็น cool ทำความร้อนไม่ใช่ทำความเย็นครับเลื่อนขึ้นไปก็จะเป็น hot ทำความร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กสาธิตกันให้ดูนะ เสียบปลั๊กอ่ะ เดี๋ยวจะสาธิตเฉพาะปลั๊กไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนรถครับมันไม่สะดวกที่สาธิตไฟ ดี ซี นะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ อ่ะ ในกรณีนี้เราใช้ไฟบ้าน เอ ซี นะครับเลื่อนลงมา ครับ ทำความทำความเย็นอ่ะทำความเย็นจะเป็นไฟสีเขียวนะครับถ้าไฟทำความร้อนก็เลื่อนขึ้นไปเป็นไฟสีแดงนะครับตอนนี้เดี๋ยว หมดทำความเย็นนะครับ เนี่ย แรงดันไฟของ ตัวเนี้ยครับ ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับขนาดนี้ นะ ก็เปิดเครื่องไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย เครื่อง ตัวตู้เย็นถึงจะเริ่มเย็นนะครับ มันอาจจะมีพัดลมระบายความร้อนข้าง ข้างใต้นะครับนี่ฮะ ตรงข้างบนเนี่ยจะมีหูหิ้วนะครับหิ้วสะดวกเวลาเคลื่อนย้ายนอกสถานที่อะไรอย่างนี้นะครับ ตู้เย็นขนาดนี้ครับ สิบสามจุดห้า นี่เป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะพอดีนะในการเคลื่อนย้าย เล็กหรือจะขนาดเล็กหรือว่าใหญ่กว่านี้มันจะ มันจะดูไม่โอเคนะครับขนาดนี้กำลังโอเคเลยนะครับ ท่าน สิบห้า องศาเย็นขนาดไหนหลายคนอาจจะสงสัยครับ สิบห้า องศาก็ประมาณตู้แช่ในเซเว่นแหละครับประมาณนั้น สิบห้า องศาครับ เย็น ก็เย็นครับก็ถือว่าเย็น แต่ว่าคงไม่ถึงขนาดเย็นเจี๊ยบนะครับ สิบห้า องศาก็เย็น เย็นชื่นใจครับ อ่าโอเคครับ ตู้เย็นตัวนี้ก็ นะครับอ่าเดี๋ยวผม สวัสดีออก มันจะมีชั้นตรงกลางเดี๋ยว ทดสอบใส่ให้ดูนะครับแต่ว่าก็ก็ไม่น่าจะยากครับหลาย ท่าน ทั้งหลายน่าจะใส่เป็นอยู่แล้วครับผู้ชายทุกคนก็น่าจะใส่เป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะแช่เครื่องของดื่มเครื่องดื่มหรือว่าของกินเท่านั้นยังสามารถแช่พวกเครื่องสำอางหรืออุปกรณ์อะไรที่ต้องอาศัยความเย็นนะครับ แช่ได้ แถวๆนี้ก็ได้นะครับแช่เครื่องสำอางแช่ลิปสติกแช่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ใส่ชั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใส่ก็ถอดออกครับประมาณนี้ ครับ อ้าวติดอะไร อ๋อ ขวดตรงนี้มันติดครับ มันมันติดนี่ นี่ มันเข้าไปได้ ปึ๊บ อ่ะโอเคครับ ตู้เย็นตัวนี้นะครับอ่า CB-D ศูนย์หกแปด ครับขนาด สิบสามจุดห้า ลิตรนะเรานำเข้ามาจำหน่ายให้กับลูกค้าท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ตู้เย็นเล็กนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับใช้ในห้องส่วนตัวใช้ในครัวใช้ในบ้านหรือว่าใช้นอกสถานที่หิ้วใส่รถหลังรถได้สะดวกสบายครับ เรานำเข้ามาจำหน่ายให้กับลูกค้าในราคาที่ไม่ถึง สามพัน บาทนะครับไม่ถึง สามพัน บาทในราคาที่ประหยัดสุดคุ้มครับคุ้มค่าแก่การเป็นเจ้าของแน่นอนครับ นะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับตู้เย็น ดี ศูนย์หกแปด ขนาด สิบสามจุดห้า ลิตรตัวนี้สนใจสินค้าก็ทักเข้ามากันได้นะครับที่ MOCOWIZ dot com หรือทักเข้ามาทางแฟนเพจนะครับแฟนเพจสินค้าหรือทาง Line หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับโอเคครับสำหรับการ รีวิวสินค้า ของ MOCOWIZ dot com ในวันนี้นั้น ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในวิดีโอถัดไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้นั้นผมก็ขอสวัสดีครับ